วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้ จะไปที่นาไปดูว่า เขามาขุดกันหรือยัง ตกลงกันไว้ว่า ไม่อังคารพฤหัสศุกร์ ถ้าขุด เขาจะโทรมา นี่วันอาทิตย์
เงียบ
เงียบกริบ ก็เลยจะไปดู
อาจจะยังไม่ได้ขุด
ว่าเขาขุดหรือยัง
น่าจะยัง
เขาบอกว่าขุดเขาจะส่งรูปมาให้ดู
หรือขุดเสร็จแล้ว
หรือเขาขุดเสร็จแล้วหนีไปแล้ว ไป ถ้าไม่ได้ขุดวันนี้ก็ ถือว่าภารกิจ ล้มเหลว
ไปเที่ยว
ก็จะเปลี่ยนเป็นไปเที่ยวแทน
เย้
ไปดูงาน
เที่ยว อยากไปเที่ยว
จะไปดูงาน
อยากไปดูเที่ยว
ก็ยังไม่นึกเลยว่าจะไปที่ไหน บอกว่าจะเตรียมไว้ถึงเวลาก็ด้นสดเหมือนทุกครั้งไป มาถึงแล้ว แล้วก็อย่างที่คาด เห็นเงียบๆไม่หือไม่อือ อย่างที่เห็น ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมอาทิตย์นี้ เท่ากับว่า วีคนี้ Mission Fail ถามว่าโทรตามไหม หรือโทรถามไหมก็คือบอกเลยว่าไม่ ไม่ได้ยิง
เอาที่เขาสบายใจ
ไม่รีบ เพราะว่าเสร็จเร็วเสียตังค์เร็ว ไม่รีบไม่รีบ เพราะว่าเตรียมหา prop ไว้หมดแล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า prop หมายความว่าอะไรก็คือ พวกต้นไม้ต่างๆอะไรพวกเนี้ย <coughs> ก็ได้ติดต่อกับเพื่อนๆไว้ว่าจะเอาต้นไม้มาปลูก เขาบอกว่ามันยังไม่ถึงหน้าฝน ก็ยังเตรียมอะไรไม่ได้ แล้วก็เรื่องของเสาไฟ เห็นไหมถ้าดูตามนี่เลยก็คือตรงเนี้ยไม่มีสาธารณูปโภค พวกเสาไฟ พวกท่อน้ำแน่นอนไม่มีแน่นอน ก็ต้องรอให้ดินเซ็ตตัวก่อน ถึงจะเอารถมาปักหรือว่าอะไรพวกนี้ได้บนที่ดินของเรา แต่ก็ยังไม่ได้ติดต่อ เพราะว่าตอนแรกก็ว่าจะติดต่อแล้วแหละ เพียงแต่ว่ามีปัญหานิดนึง ไม่ใช่ปัญหาเรื่องอะไรนะ ปัญหาที่ว่าตอนช่างขุดเนี่ยที่เราคุยกันไว้เนี่ยช่างขุด ทั้งเจ้าแรกและเจ้าที่สองเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาเนี่ยในการขุดอ่ะก็ประมาณเดือนครึ่งนะแต่เจ้าแรกนะเจ้าแรกคือเดือนครึ่ง และเจ้าที่สองเนี่ยคืออาเสียเงินล้านเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ2 เดือนก็น่าจะเสร็จอะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จมาเจ้าที่สามก็เลยคิดว่าประมาณคร่าวๆก็คือประมาณหนึ่ง 1 เดือน1 เดือนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกะว่าชิวๆไม่รีบกว่าเขาจะมา ขุดกว่าเขาจะอะไรพวกเนี้ยกว่าจะเซ็ตตัวก็น่าจะเตรียมตัวทัน แต่กลับกลายว่าพอไปถาม เขาบอกว่า ถ้าช้าเนี่ยก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆเราก็งงเลยเฮ้ยทำไมมันเร็วจังเลยวะ สองเจ้านั้นก็บอกว่าเป็นเดือนทำไมนี่บอกเร็วจังบอกอยู่นานกว่านี้ก็ขาดทุนเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรีบรีบรีบทำแล้วรีบไป ถ้าใช้แมคโครคันเดียวก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็น่าจะประมาณ10 วัน แต่เขาบอกว่าสรุปแล้ว
Wow.
น่าจะใช้ประมาณ2 ตัว เมื่อใช้2 ตัวก็เท่ากับว่า อาทิตย์เดียวก็เสร็จหรือว่าไม่ถึงอาทิตย์ก็เสร็จแล้วคราวนี้ก็บันเทิงแล้วงานงอกเลย เครียดเลยช่วงนั้น หาช่วงไทม์ไลน์ของที่จะเตรียมการอะไรพวกนี้ไม่ทัน เพราะงานที่ทำอยู่ก็มีเนาะก็งานเยอะอะ ก็ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยคือทำงานไปด้วย
งานพิเศษ
แล้วก็ทำที่ทำทางตรงเนี้ยเอาไว้ด้วย ไม่ใช่ว่าลาออกมาเพื่อทำเกษตร แค่เตรียมพร้อมมาเฉยๆ แต่ ลงมือ ทำจริงๆ ถามว่าพร้อมไหมก็พร้อมก็เตรียมตัววางแผนมาก็ เป็นปีอ่ะเป็นปี ประมาณช่วงโควิดอ่ะประมาณปี20ปี20เนี่ยก็เตรียมตัวแล้ววางแผนมาตลอด
3 ปีผ่านไป
3 ปีผ่านไปก็ได้แต่เตรียมอ่ะ ก็ไม่เอาละก็ วันหนึ่งก็คิดว่าเราไม่รู้จะ อยู่ บนโลกเนี้ยนานเท่าไหร่ตอบไม่ได้ ก็เลยรีบทำดีกว่าเราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น มีคนบอกว่ารีบทำเถอะทำไปเถอะไม่ต้องไปเสียดายหรอก ก็เลยตัดสินใจว่าทำไปเลย เงินมีไม่มีก็ช่างมันมีกินไม่มีกินก็ช่างมันเพราะทุกวันนี้ก็ไม่มีกิน
ไม่มีกินเลยเมื่อกี้ยังกินอยู่
ก็กินตังเธอไม่ได้กินตังฉัน ก็เลยตัดสินใจมาตอนต้นปีว่าโอเค ทำก็ทำเลยไม่ได้สนใจและขอบอกไว้ก่อนว่ายังไม่ได้บอกเจ้าของที่ ที่ไม่ใช่เจ้าของที่เจ้าของที่คือฉัน ยังไม่ได้บอกคนเช่าที่เลยว่า เฮ้ย ไม่ให้ทำแล้วนะ จะมาทำเองละจะมาอะไรละ เขาจะตกใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรเพราะปีที่แล้วก็เกริ่นๆเข้าไปแล้วแหละ ว่าจะทำเอง จะมาอยู่เองอะไรเองพวกเนี้ย ดูจากสภาพแล้วก็ น่าจะไหวอยู่ เพราะตอนนี้ มีแรงก็ทำไป นะพอถึงเวลาเนี่ย มันไม่มีแรงอ่ะ มันจะทำอะไรไม่ได้มีแต่ตังกลายเป็นว่า ตังก็จะหมดไปกับพวกทุนนิยมจ้างเขาทำอะไรพวกเนี้ย แต่เนี่ย อายุประมาณ
40
40ก็ยังมีแรงก็ มีแรงแล้วก็มีตัง ก็ทำไปเลย
มีแรงเริ่มต้นทำ
ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้น
ไม่ไหว
ถึง
ไม่ต้องรอเกษียณนะคะ
ถ้ารอเกษียณจะเหมือนพี่คนหนึ่งชื่อพี่นุ้ยเดี๋ยวไว้จะพาไปบ้านเขาแล้วพาไปสัมภาษณ์ว่าชีวิตหลังเกษียณของเขาเนี่ยเป็นยังไง มันเป็นไปอย่างที่เขาคิดไหม
เอออยู่หรือเปล่า
ว่า เฮ้ยฉันคำนวณไว้ละเงินเท่านี้ อะไรเท่านี้แล้ว เมื่อมาถึงเวลาจริงๆเนี่ยมันเป็นไปอย่างที่เขาคิดไหม ว่าไงครับลุง นี่ลุงชื่ออะไรก็ไม่รู้
ลงอะไรก็ไม่รู้
คุยกันตั้งนานอาทิตย์ที่แล้ว
อ้าวเหรอคนเดิม
แต่ไม่ได้ถ่ายไว้ คุณกุ้งเขาไม่ได้ถ่ายไว้
ถ่ายแต่ว่าลืมกด
เนี่ยคือมันเป็นปกติของเขาแหละเนี่ยคนเนี้ยเขา เดี๋ยวไว้จะมีเบื้องหลังให้ดู เบื้องหลังคงไม่มีหรอกแต่คงจะมีเรื่องเล่าอ่ะ
ถ่ายหมดแหละ ถ่ายยาวๆเลยแต่ลืมกด
ประมาณว่าถ่ายไป100ลืมกดสัก80อ่ะ เดี๋ยวไว้รอหาโอกาสเดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์ ว่า
มานั่งนี่เถอะ
ชีวิตหลังเกษียณเป็นยังไง ไว้รีวิวไว้ครับไว้รีวิวและเป็นวิทยาทาน ว่า หลังเกษียณแล้วเนี่ย สิ่งที่คิด กับความเป็นจริงอ่ะ มันเป็นยังไงเพราะ ตามหลักแล้วเนี่ย มันคือสำหรับตัวผมนะ อนาคตอ่ะมันคือการวางแผน แต่พอถึงเวลาแล้วดำเนินการเนี่ย มันตอบไม่ได้หรอกว่า เราเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันไม่มีใครรู้อนาคต สิ่งที่คิดอาจจะไม่จริง แล้วสิ่งที่มันเป็นจริงอ่ะ มันอาจจะเกิด ในสิ่งที่เราไม่ได้คิดอ่ะอย่างเช่นเรื่องปัญหาสุขภาพอะไรประมาณนี้ ไม่มีใครคิดหรอกว่าเราจะไม่เป็นอะไรไม่มีใครคิดหรอกว่าเราจะอยู่ได้ถึงเท่าไหร่ มีแต่คนคิดว่าฉันจะอยู่ถึงอายุเท่านู้นอายุเท่านี้ มีเงินเท่านู้นเท่านี้ก็พอถึงเวลาแล้ว มันมี อะไรต่อมีอะไรแฝงไปหมดอะ โอเคมาวันนี้ ก็ เตรียมตัวเดินทาง ไป ดูงานแทนเพราะว่าคิดไว้ละถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดพลาดเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปดูงาน ดูเหมือนเป็นกิจการใหญ่โตไงก็ไม่รู้ไปดูงาน ที่ฟาร์มเกษตรของคนอื่น ว่า เขาทำอะไรยังไง เผื่อจะเอามาเป็นไอเดียของเรา แล้วก็ สิ่งที่เราทำไปเมื่อคราวที่แล้วก็ยังคงอยู่ ก็คือ ปักหมุด เขตแดนทั้งหลายแหล่ ถ้ามองด้วยสายตาก็ยังเห็นอยู่ทั้งหมด5จุด ยังไม่ได้หายไปไหน เดี๋ยวต้องหาทางคิดดูว่า จะทำอย่างไร กับหน้าร้อน เพราะ ดูทรงและ ร้อนชิบหาย จะทำยังไงให้มัน ร่มเย็น
เดี๋ยวไปซื้อพัดลมมือถือมา
และมีร่มเงา กับไร่นี้
สั่งซื้อพัดลมมือถือมาก่อนเลย
ก็ โอเค ไปฟาร์มกันดีกว่า ไม่รู้จะโผล่ที่ไหนรอตามเพราะไม่ได้คิดเลย มีแล้วเหรอ อ่ะมีแล้วไปลุยเจอกัน อ้าว หนูมาทำอะไรเนี่ย
มาสมัครงานค่ะ
อุ้ยมาจากไหนเนี่ย
มาจากในเมือง
เมืองอะไร
มาจากกรุงเทพ
หนูมาไกลเลย
ใช่
สมัครงานที่นี่
มาสมัครงานที่นี่มาสัมภาษณ์งาน
ทำไหวเหรองานที่เนี่ยเขาหนักนะ
ไหวๆเห็นสวัสดิการเขาดีดี
มีอะไรบ้างจ๊ะ
อ่าเขาให้ที่อยู่พร้อมที่ดินให้บ้านพร้อมที่ดิน
โอ้ โอ้ดีจังเลย
แล้วก็อาหารฟรี
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
ค่ากินอยู่ฟรี ก็เลยมา
ชื่อที่ทำงานชื่ออะไรนะหนู
ยังไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย รู้สิ จะมาสมัครงานกับเขาเนี่ย ชื่ออะไรนะ ณอะไรนะ
Na Ta Sai ฟาร์มออร์แกนิก
โอ้
น่าจะประมาณนั้นจำชื่อไม่ผิดน่าจะประมาณนั้น
เหรอ
จ้ะ
แล้วเป็นไงอ่ะบ้านพร้อมที่ดินเนี่ย
บ้านก็คือตรงนี้แหละ <laughs> บ้านแล้วก็ที่ดินตรงนี้
อยู่ได้เหรอ
เปลี่ยนใจแล้ว
แล้วอาหารล่ะที่เขาว่า
อาหารนู่นเลยเขาบอกไว้หากินตามกล้วยเอา กล้วยตามต้นเอา
โอ้ยนั่นเหรอต้นกล้วยนั่นเหรอกำลังสุกเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่และน้ำก็ต้องรอเนี่ยมะพร้าวเนี่ยกว่ามันจะมีน้ำเนี่ย ก็ต้องรอนะมะพร้าวสุก
โอ้โห
แล้วก็ต้องถึงจะได้กินน้ำ
เหรอ
อืม
สวัสดิการดีอย่างนี้
อืม
เงินเดือนเขาจ้างเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้เขายังไม่บอก
เหรอ
แต่รู้ว่าฟรีก็เลยมา แต่พอมาดูแล้วสภาพ กลับดีกว่า
เราได้สัมภาษณ์ไปยัง
สัมภาษณ์ไปแล้ว <laughs> อืม
เหรอ แล้วยังไงเราเขาเรียกตัว
รอเขาเรียกตัวอีกทีแต่ว่า ถึงเรียกก็ไม่มาแล้วจ้า <laughs> ร้อน
โอเคโอเคสละสิทธิ์ไปแล้วหนึ่ง
<laughs>
เดี๋ยวรอคนต่อไป
เออรอคนต่อไปรีบมาสมัครกันนะคะ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวร้อนร้อน